ครับ วันนี้ครับก็จะมาสอนวิธีการโหลด 360 root นะ แล้วก็ gamehacker นะ ใช้เลือกกันได้นะ ก็คือโหลด gamehacker มาก็ต้องรู้ใช่ไหมครับ ก็นี่ครับ 360 นะครับ วิธีการโหลดนะ ก็คือเข้ามา Google แล้วพิมพ์คำว่า 360 root นะ <coughs> กดเข้าไปอันแรกครับ นะครับรอสักครู่นะครับ มาไวไฟช้าจัง นะกดเข้ามาเสร็จนะ นี่ครับ คุณเนี่ยเข้ามาคุณจะเห็นหน้าแบบนี้นะให้คุณกดเข้าไปครับตรงนี้ครับ นะฮะพอกดเข้าไปเสร็จนะ ให้คุณ นะครับให้คุณ กดดาวน์โหลดมาก็จะเป็นอย่างนี้นะ พอจะโหลด gamehacker นะก็เข้าไปใน Google เหมือนกันครับ เข้าไปใน Google แล้วพิมพ์คำว่า gamehacker นะ นี่ครับ gamehacker นะ รอสักครู่นะครับ นี่ครับ คุณจะกดอันไหนก็ได้นะ แต่ผมกดอันที่สองครับ นี่ครับมันก็จะขึ้นหน้าแบบนี้นะ นี่ครับมันจะมีเวอร์ชันที่เลือกคุณอยากได้เวอร์ชันไหนก็กดไป สมมติผมอยากได้เวอร์ชันล่าสุดเลย 3.1 แล้วก็กดเข้าไปนะ <coughs> เห็นไหมมันก็จะขึ้นแบบนี้นะ มันก็จะให้คุณใส่ลงไป ให้มันจะให้คุณใส่ลงไปนะ แล้วคุณก็ใส่แล้วคุณก็กดคำว่า start download มันก็จะโหลดให้เลยนะ จากนั้นเสร็จครับ พอคุณโหลดมาเสร็จแล้วใช่ไหมครับ gamehacker มันยังใช้ไม่ได้นะ ก็คือกดเข้าไปที่ 360 root กดเข้าไป นะฮะ ก็รอสักครู่ เฮ้ยทำไมช้าจัง พอรอแป๊บหนึ่งนะครับ ทำไมมันช้าจังวะ ได้แล้วนะ พอคุณเอ้ยไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว เอ้ยบอกสิเอ้ย พอคุณเสร็จนะ มันก็จะให้คุณกด อันตรงกลางให้คุณกดเข้าไปจนกว่ามันถึง 100% นะ พอกดถึง 100% เสร็จก็นะฮะ ก็คุณก็สามารถใช้ gamehacker ได้เลยนะฮะ ก็นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกด subscribe และถูกใจแล้ว ก็กดไลค์ให้ผมด้วยนะครับวันนี้สวัสดีครับ